ความรู้ที่สี่นั่นเองค่ะ เรื่องการจำแนกดินค่ะ ตัวชี้วัดเดิมเลยค่ะ ว สามจุดสอง ป สองทับหนึ่งค่ะ สาระการเรียนรู้แกนกลางนะคะ ดินประกอบด้วยเศษหินซากพืชซากสัตว์นะคะ ผสมอยู่ในเนื้อดิน มีอากาศและน้ำนะคะ แทรกอยู่ตามช่องว่างในเนื้อดิน ดินจำแนกเป็นดินร่วน ดินเหนียว และดินทราย ตามลักษณะเนื้อดินและการจับตัวของดิน ซึ่งมีผลต่อการอุ้มน้ำที่แตกต่างกันค่ะ ระบุนะคะก็คือการชี้บอกสิ่งต่างๆนะคะ โดยใช้ข้อมูลประกอบอย่างเพียงพอนะ เรามาทบทวนกันนิดนึงนะคะ ส่วนประกอบของดินมีอะไรบ้างนะคะ ดินก็ประกอบไปด้วยเศษหินซากพืชซากสัตว์นะคะผสมกันอยู่ในเนื้อดินนะคะ มีอากาศและน้ำแทรกอยู่ตามช่องว่างเนื้อดินนะคะ โดยนะคะอัตราส่วนจะมีปริมาณดังต่อไปนี้นะคะ เศษหินมีมากสุดค่ะที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซากพืชซากสัตว์นะคะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ น้ำและอากาศนะคะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไปดูทีละส่วนนะคะ นี่เป็นลักษณะของดินแต่ละที่นะคะอาจดูแตกต่างกันนะคะ แต่ว่าดินก็จะมีองค์ประกอบเป็นพื้นฐานที่เหมือนกันนะคะ จะมีสี่อย่างนะ จะมีเศษหินนะคะ เกิดจากการผุพังนะ กลายเป็นกรวดเป็นทรายนะคะ แล้วก็ผุนะคะ ผุพังกลายเป็นแร่ธาตุนะ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในแร่ธาตุและโครงสร้างของดินนั่นเองนะคะ มีอยู่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่มีเยอะสุดเลยนะ ส่วนอันที่สองนะคะ ซากพืชซากสัตว์นะคะ เป็นส่วนประกอบที่มาจากการเน่าเปื่อยผุพังของซากพืชซากสัตว์นั่นเองค่ะ มีกี่เปอร์เซ็นต์คะ มี ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้าใครจำได้นะ อันที่สามนะคะ ส่วนของน้ำ น้ำเนี่ยนะคะ เป็นส่วนที่อยู่ในช่องว่างของดินนะคะ ซึ่งเป็นตัวทำละลายแร่ธาตุอาหารของพืชนะคะ มีอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อากาศก็เช่นเดียวกัน มี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อากาศจะเป็นอากาศซึ่งจะอยู่ในช่องว่างของดินเหมือนกันนะ อย่างเช่นพวกแก๊สต่างๆ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ แก๊สออกซิเจน แก๊สไนโตรเจนนะคะ เป็นต้นนะคะ สมบัติของดิน สมบัติของดินนะคะ คือสมบัติทางกายภาพหรือสิ่งที่สังเกตได้นะคะ ได้แก่สีของดินนะคะสีของดินก็จะเป็นสีที่เกิดจากสารประกอบในดินนะคะ ทำให้ดินเนี่ยมีสีต่างๆนะคะ สีของดินก็สามารถบอกประเภทและองค์ประกอบของดินได้ เช่น สีดำนะ มีฮิวมัสหรือซากพืชซากสัตว์นะคะ ปนอยู่มากนะคะ จึงเป็นดินร่วน ดินมีสีจางนะคะ และมีวัตถุต้นกำเนิดเป็นแร่และทรายนั่นเองนะคะ ลักษณะของเนื้อดิน ลักษณะของเนื้อดินก็หมายความว่าความละเอียดของเนื้อดินนะคะ โดยดินแต่ละชนิดจะมีสัดส่วนของทรายตะกอนแล้วก็ดินเหนียวที่แตกต่างกันนะคะ ทำให้เมื่อสัมผัสเนื้อดินจะรู้สึกต่างกันนะ จะมีความนุ่มความสากที่แตกต่างกันนะคะ อันที่สามนะคะก็คือการอุ้มน้ำของดินค่ะ การอุ้มน้ำของดินเป็นสมบัติในการกักเก็บน้ำของดินในช่องว่างระหว่างเม็ดดินนะคะ ดินที่มีขนาดเม็ดดินใหญ่จะอุ้มน้ำได้น้อย ดินที่มีขนาดเม็ดดินเล็กจะอุ้มน้ำได้ดีนะคะ อันที่สี่นะคะการจับตัวของดิน การจับตัวของดินนะคะดินที่มีเนื้อละเอียดนะคะจะจับตัวเป็นก้อนนะส่วนดินที่มีเนื้อหยาบจะมีเม็ดขนาดใหญ่และไม่จับติดกันนะคะคือไม่เกาะติดกันนั่นเองนะแล้วซึ่งการจับตัวของดินเนี่ยมีผลนะคะต่อการอุ้มน้ำแตกต่างกันด้วยหมายความว่าการจับตัวได้ดีจะอุ้มน้ำได้ดีนะคะแต่ถ้าเกิดจับตัวได้ไม่ดีก็จะอุ้มน้ำได้น้อยนั่นเอง ในส่วนของช่องว่างภายในดินก็คือ ภายในดินจะมีรูพรุนหรือช่องว่างนะคะซึ่งเป็นที่อยู่ของน้ำและอากาศนะคะความจุนะของช่องว่างขึ้นอยู่กับขนาดของเม็ดดินนะคะอย่างเช่นเม็ดดินเล็กนะเม็ดดินเล็กก็มีช่องว่างน้อยนะคะอันนี้เม็ดดินปานกลางจะมีช่องว่างปานกลางส่วนเม็ดดินเม็ดดินใหญ่ก็จะมีช่องว่างมากนี่เก็บน้ำได้ได้น้อยมากเลยนะคะแล้วก็การจับตัวก็จะค่อนข้างจับตัวยากนะคะ เอาละค่ะมาดูคำสำคัญวันนี้กันคำสำคัญวันนี้นะคะจะให้คำสำคัญคำว่าการจำแนกดินนะการจำแนกดินนะคะเด็กดูรูปภาพนี้นิดนึงนะจากภาพนักเรียนคิดว่าลักษณะของดินแต่ละประเภทแตกต่างกันอย่างไร นะไปดูกันนะคะ เราสามารถจำแนกดินนะคะโดยใช้ลักษณะเนื้อดินนั่นเองนะคะมาดูการอุ้มน้ำของดินอ่าสังเกตดูนะคะการจับตัวของดิน นะคะเป็นยังไงเอ่ยค่อนข้างดีเลยใช่ไหมคะน้ำอยู่บนผืนดินนะคะแล้วก็การจับตัวค่อนข้างได้ดีมากเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ดินแบ่งออกเป็นสามชนิดนะอันแรกเลยเราเรียกว่าดินร่วนนะคะดินร่วนเนี่ยจะมีดินขนาดปานกลางนะคะอาจจะมีเม็ดดินที่มีขนาดใหญ่นะแล้วก็เล็กเนี่ยผสมปนเปกันนะคะแล้วก็อุ้มน้ำได้ปานกลางจับตัวได้พอสมควรนะ พบว่าดินชนิดนี้นะคะเหมาะกับการปลูกผักสวนครัวนะคะ อันที่สองนะดินเหนียวนะคะดินเหนียวเนี่ยเม็ดดินจะมีขนาดเล็กนะคะสัดส่วนที่ สูงกว่าเม็ดดินที่มีขนาด กลางนะคะแล้วก็ใหญ่อุ้มน้ำเป็นยังไงเอ่ยได้ดีนะคะจับตัวเป็นก้อนได้ดีเนื้อดินละเอียดแล้วก็ยืดและหดตัวได้สูงนะคะอันนี้จะเป็นในส่วนของดินเหนียวลักษณะของดินเหนียวนะคะ พบทั่วไปเลยบริเวณที่เป็นแม่น้ำสายต่างๆซึ่งมีลักษณะเป็นที่ราบนะคะน้ำท่วมถึงและเป็นที่ราบปากแม่น้ำนะคะเหมาะกับการปลูกข้าวนะคะสังเกตดูภาพตอนแรกๆที่ผ่านมานะจะมี นาข้าวอยู่ใช่ไหมคะซึ่งดินนั่นแหละเหมาะกับการปลูกข้าวก็คือดินเหนียวนั่นเองนะคะ อันที่สามนะคะดินทรายนะมีขนาดเม็ดที่ที่ใหญ่อุ้มน้ำไม่ได้จับตัวได้ยากนะคะประกอบด้วยทรายส่วนมากนะคะเนื่องจากดินเนี่ยที่ที่เกิดใหม่มีความอุดมสมบูรณ์ต่ำนะคะอุ้มน้ำเนี่ยได้น้อยนะคะ บริเวณที่พบก็คือเชิงเขานะชายฝั่งทะเลที่ไหนอีกคะ ริมแม่น้ำเนาะริมฝั่งแม่น้ำก็จะพบมากในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะเหมาะกับการปลูกอะไรเหมาะกับการปลูกผักปลูกพืชสวนเหมือนกันเช่นแบบพืชไร่นะคะพืชไร่อย่างต้นนี้ก็เป็นพืชเรียกว่าต้นมันนะคะ สมบัติของดินเหนียวดินร่วนดินทรายเป็นยังไงมาดูกันนะคะ มาดูสมบัติของดินกันนะดูอันอันแรกก่อนนะก็คือสีนะคะดูสีก่อนตรงอันที่หนึ่งเลขหนึ่งนะคะช่องแรกเลยช่องแรกนะคะ อันที่หนึ่งสีดูสังเกตดูดินเหนียวอ่าภาพแรกคือดินเหนียวนะคะเป็นก้อนๆนะดินเหนียวเนี่ยจะเป็นสีเทาเกือบดำนะคะสีจะเป็นเทาเกือบดำนะ แล้วก็จะมีความละเอียดนะคะมีความละเอียดของดินเนี่ยค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็ในส่วนของอันที่สองนะอันที่สองเป็นดินร่วนนะคะดินร่วนดินร่วนเนี่ยจะมีสีเป็นยังไงคะสีดำใช่ไหมคะเพราะว่าอะไรเพราะเขามีซากพืชซากสัตว์ค่อนข้างมากนะคะซึ่งเหมาะกับการปลูกนะผักสวนครัวนะคะอันที่สามก็คือเป็นส่วนของดินอ่าดินทรายนะคะดินทรายสีเขาออกเป็นสีอะไรเป็นสีเทาอ่อนหรือสีน้ำตาลอ่อนนะคะโดยส่วนมากจะประกอบไปด้วยเศษหินแล้วก็แร่ธาตุที่มีขนาดเล็กนะคะซึ่งคือจะมีธาตุอาหารน้อยค่อนข้างน้อยนะดินชนิดชนิดนี้นะคะ อันที่สองนะคะข้อสองนะ ลักษณะเนื้อดินนะคะความละเอียดมาดูดินแรกดินเหนียวนะคะจะมีความละเอียดมากนะคะมีความละเอียดมากทำให้มีซึ่งเม็ดดินเนี่ยมีความขนาดเล็กมากๆนะคะเขาก็เลยมีความละเอียดมากนั่นเองนะคะเวลาสัมผัสก็จะรู้สึกว่าอืมนุ่มอ่านะคะส่วนของดินร่วนนะคะภาพที่สองดินร่วนนะจะมีขนาดเรียกว่าความละเอียด ปนหยาบ นะคะความละเอียดปนหยาบในที่นี้ก็หมายถึงว่าจะมีในส่วนของ ขนาดนะค่อนข้างปานกลางนะคะขนาดเม็ดดินค่อนข้างปานกลางแล้วก็ส่วนของภาพที่สามภาพที่สุดท้ายภาพที่สามนะคะ ดินทรายนะดินทรายความหยาบของเนื้อดินก็คือจะหยาบมาก นะคะมีความมีความหยาบมากนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเม็ดดินมีขนาดใหญ่นั่นเองนะคะใหญ่กว่าสามอันนี้เลยนะใหญ่กว่าสองอันที่ผ่านมานะคะ อันต่อไปนะอันที่สามก็คือการอุ้มน้ำนะคะการอุ้มน้ำของดินไปดูดินแรกก่อนดินเหนียวนะคะดินเหนียวเนี่ยมีความละเอียดเนื้อละเอียดมากนะคะเม็ดดินเล็กมากนะคะเพราะฉะนั้นมีการเอ่อเรียกว่ามีการอุ้มน้ำได้ดีมากนะคะอยู่ที่ตัวเขานะคะน้ำผ่านดินไปค่อนข้างยากเลยทีเดียวนะคะส่วนดินร่วนนะดินร่วนก็มีลักษณะการอุ้มน้ำที่ปานกลางซึ่งบอกไปแล้วใช่ไหมคะว่าเหมาะกับการปลูกพืชสวนครัวนะคะซึ่งตรงนั้นตรงส่วนนั้นก็คือจะมีในส่วนของแร่ธาตุพวกฮิวมัสค่อนข้างเยอะนะคะแล้วการอุ้มน้ำเนี่ยก็ดีเหมาะสมกับการปลูกผักสวนครัวนะคะมีการอุ้มน้ำปานกลางนะช่องว่างในดินก็จะปานกลางเช่นเดียวกันนะคะ อันที่สามนะคะไอ้ภาพที่สามนะคะจะเป็นภาพดินทรายเนาะดินทรายเนี่ยจะมีการอุ้มน้ำค่อนข้าง เขาเรียกว่า แทบจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะน้ำไหลผ่านแบบไหลผ่านไปเลยนะคะซึ่ง คือดินเนี่ยจะมีลักษณะที่หยาบนะคะมีหยาบแล้วมีช่องว่างในดินเนี่ยค่อนข้างมากนะคะทำให้น้ำเนี่ยไหลผ่านไปเลยผ่านเร็วมากนะคะ อันที่ข้อที่สี่นะดูข้อสี่นะคะข้อสี่ก็คือการจับตัวนะคะการจับตัวของดินแต่ละชนิดเป็นยังไงมาดูดินแรกก่อนดินแรกก็คือดินเหนียวนะดินเหนียวเนี่ยมีความจับตัวได้ดีมากเลยนะคะดีมากเลยยังไงนะดินเนี่ยมันมีความละเอียดมากทำให้จับตัวได้ดีนะคะเมื่อเปียกน้ำดินก็จะติดมือนะติดมือนะคะ เหนียวติดมือเลยนะแล้วก็ในส่วนของอ่าภาพที่สองนะคะดินร่วนนะดินร่วนเนี่ยจะมีความจับตัวค่อนข้างพอสมควรนะไม่ได้จับดีมากเท่าดินเหนียวนะคะเพราะว่า ดินเขามีเขาเรียกว่ามีมีซากซากสัตว์นะคะอยู่ที่ปริมาณที่ปานกลางนะที่เหมาะสมนะคะแล้วก็เนื้อไม่ได้ไม่ได้เล็กมากนะคะแล้วแล้วก็ไม่ได้มีความละเอียด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะก็จะมีในส่วนของขนาดเม็ดที่ปานกลางนะอ่ะอันที่สามนะ อันที่สามนะคะเออขอโทษทีค่ะภาพที่สาม ภาพที่สามก็คือดินทรายเนาะดินทรายพูดถึงการจับตัวเป็นยังไงคะ โอ้โหเอามือจับปุ๊บนี่ร่วงมาตาม ร่องมือเลยซอกของมือไหลออกมาเลยใช่ไหมคะการจับตัวเป็นยังไงค่อนข้างยากใช่ไหมคะการจับตัวยากเลยนะแล้วก็รู้สึกว่าสากมือใช่ไหมคะเมื่อเปียกน้ำเนี่ยก็จะ ไม่ติดมือเราเนาะคือไม่ค่อยติดมือเราเท่าไหร่พอเราเอามือสะบัดสะบัดก็ก็หลุดแหละนะคะ อ่ะล่ะค่ะ เป็นยังไงบ้างคะจบไปแล้วนะคะกับความรู้เรื่องที่สี่นะเรื่องการจำแนกของดินนะคะเรามาทบทวนกันนิดหนึ่งนะคะก่อนจากกันเนาะมาดูดินนะคะแบ่งออกเป็นสามชนิดจำได้ไหมคะว่ามีดินอะไรบ้าง อ่าบางคนจำได้นะคะมีในส่วนของดินร่วนนะขนาดปานกลางนะคะสรุปง่ายๆเนาะมีขนาดปานกลางนะคะเม็ดดินมีขนาดใหญ่ปนขนาดเล็กผสมใกล้เคียงกันนะอุ้มน้ำปานกลางนะคะจับตัวพอสมควรนะคะ แล้วก็พบก็คือพบทั่วไปนะคะแล้วก็สามารถเรียกว่าเหมาะสมกับการปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ อันที่สองดินเหนียวขนาดเป็นยังไงคะเล็กนะคะสัดส่วนเล็กนะคะแล้วก็เรียกว่ามีการอุ้มน้ำได้ดีจับตัวเป็นก้อนนะเนื้อดินละเอียดมากนะคะยืดแล้วหดตัวได้สูงนะคะพบบริเวณที่ เรียกว่าที่ราบของแม่น้ำสายต่างๆซึ่ง มีลักษณะที่เป็นน้ำท่วมถึงนะคะอยู่แล้วก็เหมาะกับการปลูกข้าวนั่นเอง นะคะ อันที่สามเนาะสุดท้ายนะคะก็คือดินทรายนะคะดินทรายเนี่ยมีขนาดเม็ดที่ใหญ่นะคะอุ้มน้ำไม่ได้นะอุ้มน้ำไม่ได้จับตัวก็ได้ยากนะคะประกอบด้วยทรายเป็นส่วนมากนะคะซึ่งดินเนี่ยที่เกิดใหม่เนี่ยมีความสมบูรณ์ต่ำนะคะอุ้มน้ำก็ได้น้อยนะคะอันนี้เป็นส่วนของดินทราย ก็จะพบบริเวณเชิงเขาทะเลนะคะหรือว่าเป็นริมฝั่งแม่น้ำพบมากในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะเหมาะกับการปลูกพืชสวนและก็พืชไร่นะคะเป็นยังไงบ้างคะจบไปแล้วนะคะกับใบความรู้แล้วครั้งหน้านะคะพบกันใหม่กับใบความรู้ครั้ง